สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นแนวข้อสอบเข้าม.4 นะคะ เรื่องตรีโกณมิติเนาะอาจจะมีเนื้อหาม.3 มาบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเนื้อหาที่พาชั้น เช่นน้องๆกำลังจะสอบเข้าม.4 ใช่ไหมอย่างบางหัวข้อในตรีโกณนะคะ มันจะไปมีอีกทีนึงตอนชั้นม.5 ซึ่งมันเอาออกมานิดนึงค่ะ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ต่อเนื่องมาจากม.3 นะคะ วันนี้พี่อ้อมก็เลยหยิบยกมาทั้งหมด 3 ข้อนะคะ5 ข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ อย่างโจทย์ข้อที่1เนี่ยค่ะ อันนี้โจทย์ใจดีมากเลยนะ คือถามตรงๆเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้า A เนี่ยมีขนาดเป็น 60 องศา ถ้า A เป็น 60 องศา เราก้อนนี้ทั้งก้อนจะมีค่าเท่าไหร่ เราก็ต้องมา fix ดูก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ย มันก็จะมีค่าไซน์กับค่า cos เนาะที่เรายังไม่รู้นะคะ ซึ่งเราสามารถหาได้ นอกนั้นไอ้พวก sec cosec cot ที่เป็นส่วนกลับเนี่ย หรือแม้แต่กระทั่งค่า tan ข้อนี้ไม่ได้ใช้เลยนะคะ ดังนั้นพี่อ้อมแนะนำว่าถ้าเราต้องใช้ไซน์กับ cos หลายครั้งให้เขียนเก็บไว้เลยค่ะ ซึ่งไซน์60เนี่ยก็คือ square root 3ส่วน2และ cos 60เนี่ย ก็คือเศษ1ส่วน2แล้วพี่อ้อมก็ตีกรอบไว้ก่อน จะได้รู้ว่าอันนี้มันใช้บ่อยสำหรับข้อนี้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการเนี่ยมันคือก้อนนี้ พี่อ้อมขอเขียนต่อจากโจทย์เลยนะคะ ก็ จะได้ว่า2ไซน์ cos เนี่ยก็คือ2คูณไซน์ แล้วก็คูณ cos คือตัวนี้ถูกไหมคะ2ไซน์ cos เหตุผลที่ไม่เขียนเศษส่วนซ้อนเนี่ยเหตุผลเพราะว่าไม่อยากให้มันดูรก ไอตัวเศษส่วนที่เขาขีดแบบนี้ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนมาเป็นเครื่องหมายหาร แล้วก็ก้อนข้างหลังก็ใส่วงเล็บอีกรอบหนึ่ง1บวก cos กำลังสองซึ่ง cos กำลังสองก็คือเศษ1ส่วน2ทั้งหมดกำลังสอง ลบกับ sin a กำลังสองก็คือ root 3ส่วน2ทั้งหมดกำลังสอง ก็จะได้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถจับคูณกันได้ อันไหนที่มันสามารถหักล้างกันได้ ตัดทิ้งไปก่อนนะคะ2ก็ตัดกับ2เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็น square root 3ส่วน2แล้วก็ข้างในวงเล็บนะคะ เศษ1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2ได้เป็นเศษ1ส่วน4และ root 3ส่วน2นะคะ แจกเลขยกกำลัง2เข้าไปให้ครบ root 3เจอกำลัง2เข้าไปก็เหลือแค่3 2กำลัง2ก็กลายเป็น4เพราะฉะนั้นค่ะ เฉพาะก้อนนี้ เศษ1ส่วน2ลบเศษ3ส่วน4ก็มีค่าเป็นลบ2ส่วน4จะลบกันได้เนี่ย2ตัวนี้จะลบกันได้ก็ต่อเมื่อส่วนต้องเท่ากันถูกไหมคะ ดังนั้นก็จะได้เป็น root 3ส่วน2หารด้วย เศษ1ส่วน2เพราะ1ลบออกไปครึ่งหนึ่งก็เหลือ1ส่วน2ส่วนหารส่วนก็หายไป ดังนั้น root 3หารด้วย1ก็จะมีค่าเป็น root 3ตอบ choice ข้อคอควายนะคะ ก็คือ square root 3ได้เลย ต่อไปนะคะ ข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่าค่าของ sin a ลบ cosec a ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ cos a บวก sec a ทั้งหมดกำลังสองลบ tan กำลังสองลบ cot กำลังสองอันนี้เราก็จะปรับนะคะ ได้เป็น sin a ลบ cosec เนี่ยค่ะ cosec อ่ะมันเป็นส่วนกลับของ sin ถูกไหมก็เป็น1ส่วน sin a อ่ะแล้วก็ทั้งหมด ยกกำลังสอง บวกกับ cos a บวก sec a ซึ่ง sec อะค่ะเป็นส่วนกลับของ cos นะคะ sec เป็นส่วนกลับของ cos แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็ก้อนเนี้ย cot นะคะเป็นส่วนกลับของ tan อันนี้คือลบ tan กำลังสองแล้วก็ลบ1ส่วน tan กำลังสองแต่เนื่องจากว่าข้างหน้าสองตัวเนี้ย มันมีเครื่องหมายลบอยู่ถูกไหมมันมีเครื่องหมายลบอยู่ ดังนั้นพี่อ้อมก็จะ ดึงลบออกนอกวงเล็บนะคะ ก็จะเป็นลบ ข้างในก็จะเหลือเป็น tan กำลังสองบวก1ส่วน tan ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ใส่วงเล็บนะคะ สังเกตนะคะว่าอันเนี้ยจะมีกำลังสองกำลังสองส่วนอันเนี้ยไม่ต้องนะคะ เพราะเขาไม่ได้คลุมเนาะ คราวนี้ค่ะเราสามารถใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ช่วยได้ ก็คือหน้ากำลังสองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้เป็น sin a ทั้งหมดกำลังสอง ลบสองหน้าหลัง แต่เนื่องจากว่า2คูณหน้า แล้วก็คูณหลังเนี่ย มันสามารถหักล้างกันได้นะคะ ดังนั้นก็จะเหลือแค่ลบสองแล้วก็บวก1ส่วนด้วย sin a ค่ะ ทั้งหมดกำลังสองอันนี้คือวงเล็บแรกนะคะ ต่อมาวงเล็บที่2นะคะ ก็ใช้สูตรเดิมเนาะก็เป็น cos กำลังสองบวก2หน้าหลังก็หักล้างกันได้ค่ะ ตัวนี้ก็ตัดกันทิ้งได้ ก็จะได้เป็น2แล้วก็บวกกับ1ส่วน cos กำลังสอง ต่อมานะคะก้อนเนี้ยเราอยากทำส่วนให้มันเท่ากันเนาะเราก็คูณ tan a เข้าไปเลยค่ะ ทั้งเศษและส่วน แต่ก็ไม่แนะนำนะคะ คือเนื่องจากว่าจริงๆอ่ะ tan น่ะ อันนี้ขอโน้ตนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่า tan นะคะ ไม่ว่าจะเป็น tan อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเกิดจากไซน์ ส่วนด้วย cos เกิดจากไซน์ส่วนด้วย cos ดังนั้นตรงที่มันเป็น tan กำลังสองเนี่ย ต้องเขียนลบก่อน ตรงที่มันเป็น tan กำลังสองอะค่ะ เราสามารถ อันนี้เหตุผลที่ต้องเขียนวงเล็บเพราะว่าข้างนอกมันเป็นเครื่องหมายลบนะคะ เรายังไม่อยากเอาเครื่องหมายลบเข้ามากระจายเนาะ เพราะฉะนั้น tan กำลังสองเนี่ยก็จะได้เป็นไซน์กำลังสอง แล้วก็ต้องส่วนด้วย cos กำลังสอง เพราะ tan คือไซน์ส่วน cos แต่ tan กำลังสองก็ต้องเจอกำลังสองทั้งหมด บวกกับ 1 ส่วนไซน์ซึ่งมันเป็นส่วนกลับของกันและกันนะคะ ดังนั้นก็จะได้เป็น cos กำลังสองส่วนไซน์กำลังสอง อ่ะย้ำอีกหนึ่งรอบทำไมตรงนี้ถึงมันถึงสลับกัน เพราะว่า tan คือไซน์ส่วน cos แต่ cot อะค่ะมันคือ cos ส่วนไซน์เราก็เลยสลับ แต่ว่าอย่าลืมใส่ยกกำลังสองด้วยนะคะ อ่ะคราวนี้มาดูตรงนี้นิดนึง เนื่องจากว่าบริเวณตรงนี้ค่ะ ติดลบสองเจอกับบวกสองอ่ะมันมีค่าเป็นศูนย์ซึ่งมันหักล้างกันได้หมดถูกไหมดังนั้นเราก็มาดูคู่ใหม่ ก็คือคู่นี้ ไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองคู่นี้ค่ะ มันมีค่าเป็นหนึ่ง อันนี้คือหักล้างกันแล้วนะ สีฟ้าไม่เกี่ยวแล้วนะคะ มันมีค่าเป็นศูนย์แต่ไอ้ก้อนสีเขียวตรงนี้มันมีค่าเป็นหนึ่ง คราวนี้อันนี้จะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อส่วนต้องเท่ากัน เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้จะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อส่วนจะต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นอ่ะย่อมก็จัดรูปใหม่ ก็จะได้ว่าก้อนนี้มันเป็นส่วนด้วยไซน์กำลังสองก้อนนี้มันเป็นส่วนด้วย cos กำลังสอง เราอยากจะให้มันบวกกันได้ถูกไหมเราก็ต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก็คือไซน์กำลังสองคูณกับ cos กำลังสอง เพราะฉะนั้นด้านบนนะคะ ก็จะได้เป็น cos กำลังสอง บวกกับไซน์กำลังสองแต่อย่าลืมเลขหนึ่งที่เป็นตัวสีแดงไว้ด้วยนะคะหนึ่งตัวนี้ก็มาจากไอ้ตัวนี้แหละ อ่ะก้อนนี้เรียบร้อยละ อันนี้ก็เหมือนกันต้องทำส่วนนี้ให้เท่ากัน อย่าลืมนะคะ อย่าเพิ่งถอดวงเล็บออก เพราะว่าข้างในวงเล็บมันติดลบ ต่อมานะคะ เนื่องจากว่าเช่นเดียวกันเลย ก้อนนี้มันเป็น cos กำลังสองก้อนนี้มันเป็นไซน์กำลังสองดังนั้นเราสามารถ คูณไขว้เพื่อทำให้ส่วนเท่ากันได้ ซึ่งส่วนมันก็คือตัวเดียวกันค่ะ cos กำลังสองคูณไซน์กำลังสองเหมือนกันกับตัวนี้เนาะการคูณสามารถสลับที่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นด้านบนก็จะได้เป็นไซน์ทั้งหมดกำลังสี่ แล้วก็บวกกับ cos ทั้งหมดกำลังสี่ เพราะฉะนั้นก้อนเนี้ย เนื่องจากว่า cos กำลังสองบวกไซน์กำลังสองเนี่ยหรือไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีค่าเป็นหนึ่ง มันจะมีค่าเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็คาไว้ก่อนเป็นหนึ่งส่วนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก้อนเนี้ยค่ะ เราสามารถจัดรูปต่อได้ อันนี้พี่อ้อมขอ copy เลยแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นกำลังสี่เนี่ยมันดูรกแล้วก็ดูวุ่นวายมากถูกต้องไหมคะ ดังนั้นอันเนี้ยพี่อ้อมจะปรับให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์พี่อ้อมเอาอันนี้ออกก่อน ก็จะได้ออกมาเป็นนะขยับนิดนึง ขยับออกมาก็จะได้เป็นไซน์กำลังสอง ลบ cos ลบ cos กำลังสอง เอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าไซน์กำลังสอง อันนี้มันคือหน้าใช่ไหมหน้ากำลังสองเนี่ยกำลังสองเจอกำลังสองก็กลายเป็นกำลังสี่ข้างหลังก็เหมือนกัน แต่ตอนนี้มันจะมีปัญหาอยู่ที่พจน์หนึ่งก็คือพจน์ที่มันเป็นสองหน้าหลังก็คือพจน์กลาง คือเนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยพี่อ้อมทำตรงนี้ค่ะ ให้มันเป็นลบใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นพจน์ตรงกลางเนี่ยมันจะได้เป็นลบสองหน้าหลัง ก็คือลบสองไซน์กำลังสองคอสกำลังสอง แต่ถามว่าในโจทย์ตอนแรกของเราในวงเล็บเนี้ยมันมีแบบนี้ไหม ซึ่งมันไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบวกเข้าเพื่อทำให้มันหายไป ก็คือบวกตัวนี้เข้าไป ถามว่าจบหรือยัง ยังไม่จบนะคะ อันนี้คือแบบจริงๆไม่มีอะไรเลยนะคะ มีแค่เรื่องของการจัดรูปเฉยๆนะคะ มีแค่เรื่องของการจัดรูป คราวนี้ไปดูหัวข้อถัดไป ไปดูบรรทัดถัดไปนะคะ เนื่องจากว่าก้อนตรงนี้ค่ะ บริเวณตรงนี้ มันได้เป็น บางคนบอกว่าตรงนี้ได้เป็น1ซึ่งมันมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือ ถ้าเราให้ตรงนี้เป็น1มันจะไม่สอดคล้องกับเอกลักษณ์ เพราะว่าเอกลักษณ์เนี่ยมันคือคอสกำลังสองบวกไซน์กำลังสองดังนั้นตรงนี้เป็นลบไม่ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นบวก เพราะฉะนั้นถ้าข้างในเปลี่ยนเป็นบวก ข้างนอกตัวนี้ก็ต้องสลับนะคะ เปลี่ยนเป็นลบ ก็จะได้ว่าไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสองอันนี้เป็น1ได้แน่นอน แต่ว่าห้ามเป็นเครื่องหมายลบนะ ต้องเป็นเครื่องหมายบวกเชื่อมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตเห็นไหมเอ่ยว่าก้อนนี้กับก้อนนี้มันมีส่วนเท่ากันเพียงแต่ว่ามันเขียนสลับกันเฉยๆ ดังนั้นพี่อ้อมก็จะนำมาเขียนรวมกันนะคะ ก็จะได้เป็น1บวก แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำส่วนเนี่ยให้มันเท่ากันยาวๆนะคะ ก็จะได้เป็นไซน์กำลังสอง คูณกับคอสกำลังสอง เนื่องจากว่าก้อนเนี้ยข้างบนมันเป็น1ระวังนะคะ ตัวเชื่อมมันเป็นลบ ก็จะได้เป็นลบ1แล้วก็บางคนมาผิดตรงนี้ค่ะ ลบเจอลบ บางคนยังใส่ลบอยู่เลย ซึ่งไม่ได้นะคะ ลบเจอลบต้องมีค่าเป็นบวก ก็จะเป็นบวก2ไซน์กำลังสองคอสกำลังสอง คราวนี้มาดูหน้านี้ต่ออีกนิดหนึ่งนะคะ จะเสร็จละ คือใช้ทุกเรื่องอะไม่ได้ใช้ตรีโกณคือแบบตรีโกณอะจริงๆข้อนี้แทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าใช้พวกการจัดรูปตรีโกณนิดๆหน่อยๆนอกนั้นก็คือไปเรื่องของพหุนามทั้งหมด เนื่องจากว่าบริเวณตรงนี้นะคะ1ลบ1เนี่ยมันมีค่าเป็น0ถูกไหม1ลบ1ตรงนี้มันมีค่าเป็น0เพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปเลยเราจะไม่ใช้ละ ก็จะได้เป็น1บวกกับ ตรงนี้สามารถหักล้างกันได้ ก็จะได้ออกมาเป็น1บวก2ซึ่งสุดท้ายเลยนะคะ ก็จะมีค่าเป็น3เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบช้อยข้อกอไก่ เยอะนิดนึงนะคะแบบ เยอะเยอะเลยแหละ ต่อไปนะคะ ข้อที่3นะคะเขาบอกว่าค่าของก้อนนี้นะคะ มีค่าเท่าไหร่ อันนี้จะออกแนวอารมณ์เดิมเลยพหุนามนะคะ อารมณ์เดิมเลยพหุนาม เพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็จะแปลงอย่าง sin cos tan เนี่ย อันนี้มันไม่ต้องแปลงเพราะมันเป็นค่าหลัก แต่มันจะมีบางตัวนะคะ เช่น sec อย่างเงี้ยอาจจะต้องแปลงถูกไหมหรือ cosec อย่างตัวเนี้ยอาจจะต้องแปลงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวไหนที่ไม่แปลงนะคะ เขียนตัวเดิมได้เลย ก็จะเป็น1ลบ sin a cos a ส่วนด้วย cos a คูณกับ sec เนี่ย sec มันเป็นส่วนกลับของ cos ถูกไหมก็จะต้องได้เป็นเศษ1ส่วน cos เป็นส่วนกลับเนาะก็ต้องอยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ และ cosec เป็นส่วนกลับของ sin ก็จะเป็นเศษ1ส่วน sin ก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมขอเขียนวงเล็บใหม่นิดนึงเนาะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ คราวนี้ด้านบนเนี่ย เนื่องจากว่าด้านบนเนี่ยค่ะไซน์กำลังสองลบ cos กำลังสองอันนี้มันอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองถูกไหมดังนั้นเราสามารถแยกวงเล็บได้นะคะ เป็น sin a บวก cos a คูณกับ sin a ลบ cos a ก็คือใช้ผลต่าง แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็สามารถใช้ ผลต่างกำลังสามได้เหมือนกัน หรือว่าบางคนอาจจะเรียกเป็นผลบวกกำลังสามคือได้หมดเลยนะคะ ก็จะแยกออกมาได้เป็น sin a บวก cos a คูณกับ sin กำลังสองลบ sin cos แล้วก็บวกกับ cos กำลังสองอันนี้คือการแยกตัวประกอบ เพราะฉะนั้นสังเกตไหมคะ อันนี้คือข้อสอบจริงที่เคยเจอมานะคะ แต่พี่อ้อมไม่บอกแล้วกันว่าของโรงเรียนไหน เดี๋ยวบางคนจะใจแป้วเนาะ แต่เอาเป็นว่าแนวทางตรีโกณคือลักษณะนี้เลย คือใช้เชื่อมโยงกับเรื่องของพหุนามได้ คราวนี้ ปัญหาคือใคร ปัญหาคือตัวนี้ค่ะ เพราะว่ามันยังติดเศษส่วนซ้อนกันแบบอีลุงตุงนางวุ่นวายไปหมดเลยถูกไหม ดังนั้นนะคะพี่อ้อมจะทำให้ตรงเนี้ย มันเท่ากัน คือเอาง่ายๆพี่อ้อมก็จะ copy เรียกง่ายๆคือ copy ทั้งแผงอะทั้งแผงเลยละกัน แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ตรงนี้พี่อ้อมให้สังเกตนิดนึงคือ sin กำลังสองเนี่ยบวก cos กำลังสองตรงนี้มันมีค่าเป็น1เพราะฉะนั้นอันเนี้ยโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้สามารถหักล้างกันได้ เพราะมันเป็น sin a บวก cos a แบบเหมือนเวอร์นะคะ แบบเหมือนมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะติดปัญหาอยู่ที่เดียวก็คือก้อนนี้ อย่างอันแรกเนี่ยมันจะเป็น1ลบ sin a cos a อันนี้คูณทแยงได้นะคะ คูณทแยงได้ อันนี้ก้อนนี้ก็ติด cos a อีกละใช่ไหมติด cos a พี่อ้อมเขียนยังไงดีอ่ะอันนี้เป็น cos A แล้วก็คูณกัน อันนี้พี่อ้อมขอเขียนเป็นเครื่องหมายคูณแล้วกันเนาะ อันนี้จับคูณไขว้นะคะ ก็จะได้เป็น sin A ลบ cos A ส่วนด้วย cos sin ถูกไหมส่วนด้วย cos sin แล้วก็คูณนะคะ คูณ ฝั่งนู้นเหลืออะไรบ้างอ่ะพี่อ้อมให้สังเกตฝั่งนู้นเนื่องจากว่าตรงเนี้ย ด้านบนน่ะมันยังเหลืออยู่เหมือนเดิมเนาะก็จะได้เป็น sin A ลบ cos A แล้วก็ด้านล่างตรงเนี้ยไม่เหลือ แล้วก็อีกเหลืออีกทีหนึ่งก็คือก้อนเนี้ยเป็น1ก็จะเป็น1ลบ sin cos เพราะฉะนั้นอ่ะดูซิใครหักล้างกันได้อีก ปรากฏว่า1ลบ sin cos ก็ตัดทิ้งได้ cos กับ cos ตรงนี้ก็ตัดทิ้งได้ sin A ลบ cos A ก็ตัดทิ้งได้ ดังนั้นตัดไปตัดมานะคะ ปรากฏว่าด้านบนเป็น1และด้านล่างเป็น เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะพี่อ้อมขอเขียนใหม่นิดนึง ก็จะเป็น1ส่วนด้วย1ส่วน sin A เพราะเนื่องจากว่าข้างล่างเนี่ยมันซ้อนกันอยู่เนาะ ดังนั้นเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น sin A เฉยๆ ซึ่งมีด้วยนะคะ เป็นช้อยข้อคอควายตอบ sin A ได้เลย ต่อไปนะคะ ข้อที่4นะคะเขาบอกว่าจงพิจารณาข้อความที่เป็นไปได้ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ก็จะมีเป็นไปได้2 3 4 5 ข้อคือแล้วแต่เลย อันนี้คือโจทย์ไม่ได้ให้อะไรมาเลยก็จริง แต่ว่าเราสามารถหาได้คือ fix ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ อย่างอันนี้เขาบอกว่า sin A คือ 1.2 แล้วก็มี sin cos tan sec cosec คือเอาง่ายๆขาดแค่ cot อันเดียว เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า A คือกี่องศาใช่ไหมแต่เราสามารถใช้เรื่องของสามเหลี่ยมค่ะช่วยได้ พี่อ้อมก็จะใช้ไปเลย พี่อ้อม fix ไปเลยนะว่า fix ให้ sin A เนี่ยเท่ากับเศษ1ส่วน2ขออภัยค่ะ เป็น 1.2 ซึ่ง 1.2 เนี่ยมันก็คือ1เศษ2ส่วน10หรือเศษ6ส่วน5ใช่ไหมปรับให้เป็นเศษเกินแล้วทำให้เป็นอย่างต่ำเพราะฉะนั้นอาจแนะนำ พี่อ้อมขอวาดอันนี้ให้ดูเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่อ้อมทำอย่างนี้5ข้อเลยแล้วกันนะคะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น ไม่รู้พื้นที่จะพอหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ ขอ วาดสามเหลี่ยม เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5อ่ะไล่ตามข้อนะคะ อันนี้ข้อที่1 2 3 4 5 จะได้รู้ๆกันไปเลยนะคะว่าข้อไหนมันผิดแล้วผิดเพราะอะไร อย่างอันแรกเนี่ยมันเป็น sin A ซึ่งอย่างที่บอกเนาะว่าอันนี้พี่อ้อมเขียนไว้บนหัวเลยนะคะ 1.2 อ่ะก็คือ1เศษ2ส่วน10หรือ1เศษ1ส่วน5หรือแปลงออกมานะคะ ให้เป็นเศษเกินเนี่ยได้เป็น6ส่วน5 sin คือข้ามฉากอ่ะพี่อ้อมก็จะให้ A เป็นมุมเดียวกัน จะได้เห็นภาพชัดเจนเนาะเราบอกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านที่มีความยาวที่สุด ดังนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านไหนอ่ะบางคนอาจจะไม่มั่นใจพี่อ้อมไฮไลท์เลยค่ะ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านเขียวๆตรงนี้จะต้องเป็นด้านที่ยาวที่สุดแรกนะคะ sin A คือ 1.2 มันคือ6ส่วน5ใช่ไหมก็จะได้ว่าsin A เนี่ยคือข้ามฉาก ข้ามฉาก ข้ามก็คือ6ฉากก็คือ5 6กับ5เป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนี้ตัดทิ้งได้เลย ข้อที่2 cosec เป็นส่วนกลับของไซน์เพราะฉะนั้นตรงนี้มันสลับกันเดี๋ยวนะตรงนี้มันสลับกันนะคะเป็น5กับ6ซึ่งอันนี้เป็นไปได้เพราะถือว่าตรงนี้ยาวกว่าด้านนี้อ่ะข้อที่2เก็บไว้ก่อน ข้อที่3บอกว่า tan A คือ6ส่วน5ก็คือข้ามชิด อันนี้ก็เป็นไปได้ ข้อที่4คือชิดฉาก ชิดอยู่ตรงนี้ฉากเป็นเลข5ไม่ได้แน่นอนนะคะอันนี้บอกไปเลยว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าด้านตรงข้ามมุมฉากจะไปสั้นกว่าด้านอื่นไม่ได้นะคะอย่างข้อที่1อันนี้ก็ไม่ได้ ต่อมาข้อที่5นะคะ sec เป็นส่วนกลับของ cos ย้ำนะ sec เป็นส่วนกลับของ cos cos คือชิดฉาก sec ก็คือฉากชิดซึ่งฉากเป็น6ฉากเป็น6ชิดเป็น5โอเคอันนี้ไม่มีปัญหานะคะไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นข้อที่เป็นไปได้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ข้อนะคะเป็นช้อยข้อขอควายต่อไปนะคะข้อสุดท้ายนะคะข้อที่5เขาบอกว่ากำหนดให้มุม A นะคะอยู่ระหว่าง0องศาถึง90องศาสิ่งที่เราต้องการจะสื่อนะคะนั่นหมายความว่าค่าไซน์กับค่า cos แล้วก็ค่า tan เนี่ยจะมีค่าเป็นเครื่องหมายบวกเสมอเพราะอยู่ใน quadrant ที่1เนี่ยไม่มีทางติดลบแน่นอนนะคะแล้วโจทย์ก็บอกว่าก้อนนี้ทั้งก้อนมีค่าเท่าไหร่คือเขาต้องการให้เราแปลงนะคะต้องการให้เราแปลงเพราะฉะนั้นพยายามแปลงให้ได้มากที่สุดแล้วกัน cot A เนี่ยก็คือ cot เป็นส่วนกลับของ tan tan คือ sin ส่วน cos cot ก็ต้องเป็น cos ส่วน sin ต่อมานะคะคูณ1ลบ cos กำลังสองซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะเนื่องจากว่าอันนี้พี่อ้อมเขียนให้ดูนะเนื่องจากว่า cos กำลังสองบวก sin กำลังสองเนี่ยมันมีค่าเป็น1ถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่อ้อมอาจจะปรับอะไรหรือไม่ปรับอะไรไม่รู้พี่อ้อมขอเขียนไว้ก่อนมันคือเอกลักษณ์ตรีโกณ cot เนี่ยพี่อ้อมปรับมาเป็นตัวนี้ละแล้วไอ้ก้อนนี้ล่ะแล้วไอ้ตัวนี้ล่ะเราจะทำยังไงเอ่ย บอกเลยนะคะ ตัวเนี้ยถ้าน้องมองออกน้องๆจะรู้เลยว่า อ๋อ มันคือพหุนามอีกแล้วนะคะ โดยใช้ผลต่างกำลังสอง ก็จะแยกออกมานะคะ ได้เป็น 1 บวก cos a นะคะ คูณกับ 1 ลบ cos a แล้วก็ส่วนด้วย cos a sin a ส่วนด้วย cos a แล้วก็ sin a หรือถ้าบางคนอาจจะไม่ชินกับพี่อ้อมเขียนแบบนี้พี่อ้อมอธิบายแบบนี้ก่อน ให้น้องๆมองตรงนี้ให้ออกก่อนนะคะ ตอนแรกมันอยู่ในหน้าตาแบบนี้ถูกไหม ถ้าเราไม่อยากเขียนเป็นเศษส่วนซ้อน เอาง่ายๆ ไอ้ก้อนเนี้ยทั้งก้อนเปรียบเสมือนตัวตั้งทั้งหมดถูกไหมย้ำเลยนะว่ามันคือตัวตั้งทั้งหมดเท่ากับ แล้วโดนหารด้วยก้อนนี้ เราก็แค่เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ จากหารด้วย cos a sin a เราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณและกลับเศษเป็นส่วน อันไหนตัดได้บ้าง ก็จะมี cos a มี cos a นะคะ ดังนั้นด้านบนปรากฏว่าตรงนี้ทำออกมาไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย ไม่เป็นไร เราก็แค่แปลงมันกลับไป ก็จะได้เป็นก้อนนี้เหมือนเดิม ก็คือ 1 ลบ cos ทั้งหมดกำลังสอง แล้วด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็ส่วนด้วย sin กำลังสอง ด้านล่างก็ส่วนด้วย sin กำลังสอง คราวนี้ตรงนี้ที่พี่อ้อมเขียนได้ใช้ละวันนี้ เพราะว่าถ้าพี่อ้อมจะปรับให้อยู่ในรูปของไซน์กำลังสอง นั่นหมายความว่าพี่อ้อมก็ต้องย้าย cos เนี่ยไปลบด้วยถูกไหม ก็จะได้ออกมาว่าเป็น 1 ลบ cos ทั้งหมดกำลังสอง ไซน์ย้ำนะไซน์เนี่ยก็คือก้อนนี้ ก็จะได้เป็น 1 ลบ cos ทั้งหมดกำลังสอง ปรากฏว่ามีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบช้อยข้อกอไก่นะคะ ก็คือเลข1แค่นี้เลยนะคะ